เอาละฮะกับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft นะครับมาต่อกันเลยนะครับหลังจากที่ผมลงตัดคลิปนะครับ โคตรแย่เลย แม่งโคตรบ้า เราขอไปตัดไม้ก่อนแล้วกัน เราจะทำตามสัญญา ขอตัวลาไป10 ปีแม่งแสบตาแบบเป็นไข้เคียแม่งเลย เราก็ต้องไปหาของนะครับ นี่คือเหมืองใช่ไหมจ๊ะ ใช่ไหมใช่ไหม เราขอทอดเลยได้ไหมโอ้เจอเหล็ก โคตรโชคดี กูโคตรโชคดีเลย เปิดมาก็เจอเหล็กเลยน่าจะมีซอมบี้อยู่นะเอาอยู่นี่เองเหรอแม่ยังมีอีก เดี๋ยวมันมีรูที่อะไร โอ้ มีเหล็กอีก เหล็กทำไมเยอะจัง ไม่ได้ขอเยอะป่านนั้น เฮ้ยทาน ทาน ทานน้องทานเราหายไปไหน น้องทาน แม่งทานหายเฮียแม่งคิดแหละใครวะ แม่งมืดชิบหายเลย เดินไปก่อนออกจากถ้ำจึบไปดีกว่าไม่อยู่ถ้ำแล้วโอ้เด็กเยอะ โอ้ผมลืมสังเกตว่าตรงนี้มีเหล็ก <coughs> แม่งโคตรตาบอดเลยกูไปทานอยู่ไหนใช่ว่าไปดูในคลิปแม่งทานอยู่ใกล้ๆหน้ากูนะเฮ้ยตัวเฮียวะเฮ้ยตัวเฮียเป็นได้ครับเพื่อนผู้ชมเอาตัวเฮียพองกระต่ายนี่ครับน่าจะเจอน่าจะบอกว่าน่าจะลึกนะเหมืองอู้นั่นไงทานทานทานโอ้ทำไมตรงนี้แปลกๆว่าเหมือนภูเขาหิมะไหลขอขุดก่อนแล้วกันจะใส่บนนั้นดีไหมวะโอ้โหเฮ้ยทานล่นทานล่นเอื้อนี่ไงถ่านมาแล้วถ่านบินมาแล้วถ่านบินโอเคขุดไปถ่านจะบินไปไหนครับโอ้โหขุดแป๊บขุดแป๊บขุดถ่านสิไปขุดแป๊บหาพี่เดียวโอ้เก็บเราต้องเก็บซะแล้วตอนนี้เราต้องมาขึ้นข้างบนนะครับว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่นะครับมีอะไรว่าโอ้นี่มันคือเกาะราชาที่เฮี้ยมากเฮี้ยเลย กว่าจะขุดขึ้นไปได้นั่นเนี่ย ว่าอีกนานละ อู้ได้แล้ว ว้าว นี่คือกล้องส่องทางไกลเราจะมาใส่อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวเอาปะตะเฮ้ยใส่แป๊บ เราจะมาสร้างบ้านกันเลยนะครับมา โอ้โหทำไมมีถ้ำเยอะจังวะ ว้าวเดี๋ยวขอส่องทางไกลแป๊บ นี่คือซีดควายนะครับ ไอ้ควายจริงๆควายจริงๆ คือควาย ควายจริงๆ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
เร็ว เอามาเอาด้านเล็กมาใกล้ไป
โอ้
นี่ไงไปนะคือเลขคือเบอร์
จึ๊บ
แซ่บเจ้านี่
เดี๋ยว โอ้จึ๊บโอ้โห กลัวโดดมาทำเหี้ยอะไรวะ โอ้มีเมืองด้วย โอ้ยมีเมืองก็ไม่บอกกัน อาจจะ <coughs> น้ำพองพาเละแบบนี้ เล็กไม่ใช่เละ โอ้ แม่เย็ด ทุบทอดแบบ เสียงซอมบี้มาจากไหนวะ โอ้ ฉีด นี่เนี่ยจะปะทะเหรอจะไฟเหรอ หรือจะไฟเอ้ยอะไรเนี่ย ซอมบี้หรือจะไฟวะ
นี่มาแล้วลูกมาทียายทำอร่อยลูก
เอามันออกไป ว้ายไม่มีอะไรเลยเหรอ
กินอะไรก็ลองทางของแม่ดูเถอะ
โอ้ What the fuck ใช่ กินซอมบี้แบบโดนเนื้อซอมบี้ อุ๊ย
แม่จะบอกลูกว่าอะไรจำได้จำได้ลูก
เฮ้ยตายแบบ กูขึ้นยังไงเนี่ยต้องขึ้นยังไงเนี่ยบล็อกดินช่วยด้วยบล็อกดิน ต่อขึ้นไปต่อขึ้นไปต่อขึ้นไปเดี๋ยวมีซอมบี้มาโฉบ ไงเล่าเล็กเล็กลูกพ่อ อะไรของมินมินไปเปิดตรงอื่นดิ ว้าวเหล็กของเรา เหล็กลูกพ่อ คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ติดหัวกู ว้าว เกือบไปแล้ว โอ้ขออาศัยอยู่ที่นี่แป๊บ ขอตัดคลิปก่อนแป๊บนึง ว้าเลือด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  นี่แน่ ฟาดเบิ้ล โอ้ยเลือดเหลือน้อย เอ้ย เอาละครับ คลิปนี้คงต้องจบแล้วนะครับ ใครชอบลืมไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ